สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ เมนูที่มาแนะนำเป็นเมนูแกงไทยโบราณ นั่นก็คือแกงส้มผักรวมกับกระชายขาว ผมใช้น้ำประมาณสัก 750 ml หรือประมาณสัก 1 ลิตรนะครับท่านผู้ชมครับ ใส่ไป ต้มไว้นะครับ วันนี้ ผมจะใส่พริกขี้หนูยอดสนนะครับท่านผู้ชมหั่นประมาณ 20 เม็ดผมใส่เข้าไป แล้วก็ใส่เกลือไปสัก 2 พินตรงนี้ตั้งน้ำให้เดือดนะครับ ผมใส่กุ้งแห้ง ซึ่งจะเป็นอูมามิที่ดีนะครับ ประมาณสัก 10 กว่าตัว ตัวกระชาย วันนี้เป็นหัว ผมใส่ไปสัก 5 หัว แต่วันนี้แน่ๆครับ ผมมีกุ้งแม่น้ำอยู่ 2 ตัว ผมใช้ตัวนี่แหละครับ ตัว เปลือกกุ้งนี่แหละ ต้มน้ำซุปนี่เลยฮะ ของดีเลยครับ อันนี้ตัวมันกุ้ง ผมตักมันกุ้งไว้ก่อน ตัวกล้ามนั้น ผมแกะออกมา และตัวหัวนั้นต้มน้ำซุปลงไป เพื่อจะให้มีอูมามิมากขึ้นนั่นเองครับ เอาล่ะ ท่านผู้ชมตัวนี้ก็ปล่อยต้มไปเรื่อยๆนะครับ ส่วนที่ตัวกุ้งท่านผู้ชมเดี๋ยวเตรียมไว้ก่อน ตัวกุ้ง เอาผ่าครึ่ง แล้วผ่าครึ่งแล้วท่านผู้ชมครับ ระวังนิดหนึ่งตัวนี้ลำไส้ นะครับ ก็ดึงออกมาให้เรียบร้อย และเราก็สามารถที่จะเก็บไว้กับมันกุ้งได้เลยครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ผม มาเตรียมเครื่องที่จะปั่นน้ำพริกแกงก็จะมีหอมแดง ผมใส่หอมแดงเข้าไปประมาณสัก 5 หัวนะครับท่านผู้ชมครับ มีกะปิสัก1ช้อนโต๊ะ น้ำพริกแกงส้มสำเร็จรูป1ช้อนโต๊ะพูนๆ สำหรับตัวนี้สำหรับทานประมาณสัก1หม้อ ท่านผู้ชมครับ ตอนนี้พอเดือดได้สัก10 นาทีนะครับ เทตรงนี้ เข้ามาใส่ ตัวหม้อใหญ่นี้ไว้ ตัวกากนี้ไม่ทิ้ง ตัวนี้ผมได้น้ำแกงส้มน้ำซุปแกงส้มเรียบร้อย เอาละท่านผู้ชมตัวนี้ก็ปล่อยให้น้ำค่อยๆเดือดไป และตรงนี้นะฮะ ผมจะทำการ ใช้เครื่องน้ำพริกแกงตรงนี้มาปั่น ผมใช้น้ำพริกแกงส้มแบบใต้นะครับ แล้วผสมผสานการทำแกงส้มแบบทางภาคกลางนี่เอง ใส่หอมแดงใส่เข้าไป กุ้งแห้ง พริก ตรงหัวกุ้ง ทิ้งได้นะครับ เราเอาน้ำหวานตัวกุ้งมาแล้ว ก็จะเหลือไว้เฉพาะตัวนี้เป็นสมุนไพรซึ่งมีพริกแล้วก็มีหัวกระชาย แล้วเราก็มาใส่ ตรงนี้หมดเลยครับ โอ้โหท่านผู้ชมตัวนี้ ค่อยๆใส่ไป นะครับ ไม่ต้องเยอะมากนะครับ ให้พอให้ปั่นละเอียด เอาละครับ โอ้โหท่านผู้ชมนี่ท่านผู้ชมครับตัวนี้ ใส่เข้าไป เอาละครับ เอาละครับท่านผู้ชมตอนนี้กำลังสวยเลยเราจะเห็นได้ว่าพอน้ำแกงส้มเริ่มเดือดนะครับอันแรกที่ต้องปรุงไปก็คือ หัวน้ำปลาครับเสร็จจากหัวน้ำปลาผมใส่ น้ำตาลมะพร้าวนะครับเสร็จแล้ววันนี้ตอนนี้ผมใส่ น้ำมะขามเปียกเล็กน้อยนะครับซึ่งเดี๋ยวนี้ ใช้น้ำมะขามที่คั้นสำเร็จรูปก็ได้เลยทั่วไป ผมปรุงด้วยกุ้งแห้งท่านผู้ชมคนให้ละลายแกงส้มนั้นต้องรอให้เดือดสักประมาณ20 นาทีให้เขาได้เข้ากันวิธีเคล็ดลับง่ายๆท่านผู้ชม เวลาเราชิมไปปั๊บเปรี้ยว เค็ม หวานเป็นรสสุดท้ายแค่นั้นเองมันจะเหมือนการลำดับขั้นตอนของรสชาตินะครับท่านผู้ชมครับตอนนี้พอน้ำแกงเดือดเราก็ใส่แครอทใส่ลงไปนะครับดอกกระหล่ำท่านผู้ชมผักรวมอะไรก็แล้วแต่ถั่วฝักยาว นะครับใส่ลงไปตัวนี้ ตัว กระหล่ำเราก็ใส่เข้าไปนะครับ เอาละครับ ปล่อยให้เดือดสักครู่ เดือดอย่างนี้แล้วตอนนี้ นี่เลยครับ ใส่กุ้งไป ใส่กุ้งไป ใส่มันกุ้งไป ท่านผู้ชมผักสุกแล้ว แค่ใส่กุ้งไป แล้วมันกุ้งให้สุก วันนี้ผมดูกุ้งนะฮะตัวนี้กุ้งสุกแล้ว ท่านผู้ชมพอกุ้งสุกแล้วเนี่ยปิดไฟเลยครับสุดท้าย เติมด้วยมะนาว ผมใช้มะนาว1ลูก แล้วก็ตอนนี้มะกรูดผมลูกเล็กหน่อยนะครับเพราะนั้นผมใช้มะกรูดสัก1ลูกของผมนะครับแน่นอนฮะแล้วผมเตรียมส้มซ่าไว้ เอาละครับท่านผู้ชมตอนนี้น้ำส้มซ่าผมใส่ไป แล้วก็มะนาว1ลูก มะกรูดอีกหนึ่งลูก ตอนนี้ พร้อมเสิร์ฟแล้วครับเอาละครับตอนนี้ตักเสิร์ฟได้เลยครับผู้ชมเอ๋ย เอาละครับ แล้ว เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยนะครับท่านผู้ชมครับเป็น แกงส้มใต้กระชายขาวผักรวมนั่นเองซึ่งเป็นการผสมผสานกันเพราะว่าแกงส้มทางใต้จะไม่ได้ใส่กระชายภาคกลางเราใส่กระชายเพราะนั้นเป็นการร่วมกัน นะครับ ลองไปทำดูนะครับท่านผู้ชม